สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าฝนจะได้เห็ดเยอะขนาดไหน เมื่อวานนี้แวะไปเก็บ สิบห้านาทีจริงๆนะคะ อันนี้ อันนี้เข็นตอนตอนจะออกมา ได้มาสองดอกผึ้งขาลาย แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเป็นเห็ดผึ้งหวานนะคะ นี่ อันนี้แวะไป เก็บอย่างที่บอกว่าจะกลับไปเก็บเนาะเว้นไว้หนึ่งวันก็ไปจริงๆ แล้วก็ ไปแค่นั้นแหละ ไม่ไปที่อื่นเพราะว่า ตอนนี้แบบเอาเท่าที่เราทำได้ ไม่เอามาเยอะแยะเหนื่อย ช่วงนี้ฝนตกเนาะฝนตกเยอะมากที่แฟร์แบงก์ ตกตั้งแต่วันที่สี่กรกฎาคมนู้นตั้งแต่วันเกิดฝนเนาะ เพิ่งจะหยุดไป ก็เลยโชคดีว่าไปเก็บเห็ดเนี่ยเพราะว่าฝนก็ไล่หลังนะถ้าไม่เก็บนี่คือแบบมันก็คงจะขึ้นราเสียดาย ก็เลย เราก็จะได้ดอกเล็กๆมาเยอะเลย เดี๋ยวก็จะ ตัดขาเห็ดให้ดูนะคะ นี่สิบห้านาทีจริงๆนะ คือถ้าฝนไม่ ถ่ายคลิปวิดีโอนี่บอกเลยไม่เกินห้านาทีหรอกแค่นี้นะ อันนี้ก็ถ่ายแป๊บเดียว ปีนี้จริงๆตั้งใจว่าจะทำคลิปน้อยลงนะ เออ อุ้ยอันนี้สวยมากแข็งแรงมากดอกใหญ่มาก อือหือ มีแต่ดอกสวยๆทุกคน เล็กๆน่ารัก เล็กๆน่ารักอ้วนๆเยอะเลย โอ้โห ดูความเยอะความน่ารัก มีแต่ดอกเล็กๆตะมุตะมิ ตะมุตะมิ อือหือโชคดีจริงๆปีนี้ นี่ โอ้โห ยังมีอีก เยอะไปไหน เยอะไปไหน โอเค หมดแล้ว นี่ นี่ค่ะทุกคน สิบห้านาที เยอะมาก มีแต่ดอกน่ารักน่ารัก โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปตัดขาเห็ดกันนะคะ เดี๋ยวรอชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ